สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล วันนี้พี่น้อง <coughs> มาร่วมอนุโมทนาสาธุในบุญปล่อยปลาดุกด้วยกันนะครับ วันนี้ครอบครัวของพี่ตู่โดยจรนะครับ ทำบุญให้กับคุณพ่อด้วยการนำปลาดุกมาปล่อยแทนนะครับ พี่น้องที่อยู่จากฝั่งสหรัฐอเมริกา อ้าว อธิษฐานกันเสร็จหรือยัง พี่น้องดูบรรยากาศแป๊บหนึ่ง โอ้ คลองอ่างใหญ่นะครับ ตั้งนะโมสามจบก่อน ไม่ต้องไปลึกหรอก มันจะได้แหวกว่ายไป ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา ปฏิปัตติบูชา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพื่ออุทิศกุศลผลบุญนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของคุณจรและครอบครัว โดยพี่ตู่รัศมัคร เทพฟอร์ด พี่สุ และพี่น้องกัลยาณมิตรในช่องเต่าทอง ชาแนล ทุกท่านทุกคนนะฮะ พี่น้องที่ได้มาดูมาชมก็มาอธิษฐานโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ แผ่เมตตาก่อนปล่อยนะครับ พุทธัง อนันตัง พุทธัง อนันตัง พุทธัง อนันตัง สาธุ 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 ปล่อยเลย ไม่ต้องมาลึกก็ได้ ให้มันแหวกว่าย
จับទៅ ជួយចាប់គ្នា ចេះជួយតគ្នាទេ
โอ้ ไปแล้ว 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 โอ้ ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ โอ้ย ไปแล้ว ขอให้เจ้าไปออกลูกออกหลาน ต่อลูกต่อหลาน โอ้ ตัวเมี่ยมๆ เลยพี่น้องนะ ตัวใหญ่ ได้ เนี่ยพี่น้อง การที่เราอู้รูตรงนั้นวิ่งปู๊ดเลย ไปซื้อปลาหน้าเขียงมาปล่อยก็เป็นกุศล เหมือนกับว่าได้ต่อชีวิต ต่อชะตา ให้เขาไปสู่สุคตินะครับ ไปต่อลูกต่อหลานเหมือนกับเผ่าพันธุ์ของคนเรามนุษย์เรานี่แหละพี่น้อง การต่อชีวิตสรรพสัตว์นะฮะ อานิสงส์นับประมาณไม่ได้ เราไม่ไปคาดคิดหรอกพี่น้องว่าทุกชีวิตนะก็ล้วนรักตัวกลัวตายเหมือนเราเหมือนเขา ทั้งคนทั้งสัตว์ก็เช่นกันทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับบรรยากาศมาปล่อยปลาดุกในวันนี้นะฮะ เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องอย่าลืมได้ดูได้ชม กดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ